นี่ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่เทิงภูเทิงดอยภูทับเบิกเด้อครับ เอาบรรยากาศจุดสูงสุดเนี่ยครับ ตรงนี้ นี่อยู่ข้างล่างเนี่ย บ่แม่นอยู่เทิงเนี่ย ผมอยู่เทิงนี่นะ ถ่ายลงไปครับ เบิ่งครับ
ผมเป็นพยานได้ครับผม
นี่เห็นบ่เนี่ย เนี่ยเห็นบ่ครับ <laughs> เพิ่นมาแต่อุบลกันนู่นน่ะ นี่ครับ บรรยากาศ ก็ผู้ใดบ่เคยมาขึ้นเขาก็มาเบิ่งโลดครับ ภูเขาซื่อดอก นี่ครับ บรรยากาศดีดี เย็นเย็นพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศมาเบิ่งครับ เนี่ยกล้วยป่า บ้านผมเอิ้นกล้วยแค่นะ ภาษาไทยลมเอิ้นกล้วยแค่ นี่ครับ บรรยากาศดีๆเลยครับ อยู่ทางล่าง ผมอีวนลงไปล่างพุ้นละ เก็บภาพบรรยากาศครับ ขึ้นมายอดสุดแล้วครับมื้อนี้ นี่ครับ ด้านพุ้นนี่ไปอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าพุ้น ฝั่งพุ้นครับ ฝั่งพุ้นเดี๋ยวขึ้นไปภูหินร่องกล้า ไปนครไทย ไปพิษณุโลก ชาติการ นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับ วิว 360 องศา อยู่ภูทับเบิกนะพี่น้อง นี่เห็นกล้วย กล้วยป่านะ กล้วยแค่ บ้านผมกล้วยแค่นะ เม็ดหลายๆดอก ส่ำนี้นะพี่น้อง จวด